อย่าคิดว่าหมอจะช่วยชีวิตคุณได้ หมอที่ดีที่สุดคือตัวคุณ ดูแลชีวิตดีกว่าให้ใครมาช่วยชีวิต สิ่งที่มีค่าที่สุดคือสุขภาพ เตียงที่แพงที่สุดคือเตียงโรงพยาบาล คุณจะจ่ายเงินให้กับสิ่งไหน คนเรามักแสวงหาวัตถุเงินทองมาเติมเต็มชีวิต แต่ลืมพื้นฐาน 4 ประการในชีวิตประจำวัน คือ 1. สภาวะจิตที่สงบสุข 2. โภชนาการที่สมดุล 3. ออกกำลังกายที่พอเหมาะ 4. นอนหลับให้เพียงพอ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องสร้างเอง อย่าสละสุขภาพเพื่อให้ได้เงิน จนต้องเอาเงินมาฟื้นฟูสุขภาพ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา โรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัว ยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีคุณค่า การรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขภาพ